เอาไปกิ้วกิ้ว
อืมต้องเข้าไปในแก
ก็ของมานี่ก็ได้
กินข้าวกับอะไรคะ
ทำพีมือ ทำฝีมือเองเลย
ทำฝีมือเองไงเหรอ
เออทำได้นะผู้ใหญ่ก็ทำให้
เนี่ย
อืมเราเป็นเด็ก
เขาเรียกว่ากินข้าวกับอะไรคะ
นี่ข้าวกับขนมปัง ผักข้างใน ต้องคุยกันเรื่องไหม คุยกันในเรื่องไหมเนี่ย
คุยกันจะเรื่อง แล้วคุยกันจะเรื่อง กินข้าวกันไหมคะ วันนี้ขอเสนอเมนูอะไรคะ
อืมอืมอืม
เมนูอะไรคะ
เคลียร์
อ่ะ
ข้างใน
ผัดข้างในโอเคค่ะ
แล้วปากคุณอะไรลง ลงอะไรมาคะหรือว่าแมงก่อย
แมงต่อยค่ะ
ค่ะที่เคยกินแล้วไม่มั่วแล้วก็ก่อยแก้มสิคะ
ไหนดูหน้าคุณหน่อยสิคะหน้าคุณสวยมากเลยค่ะนี่คุณจะไปงานอะไรคะเนี่ย
ที่เคยกินหายินนี่หน่อย
<laughs>
นะอะไรกระเป๋า ที่แก่งอ่ะ
ที่แต่งหน้าอยู่
เดี๋ยวเผื่อลุกแล้วก็แก่อีก
ไงอยู่ที่ไหนคะ
ที่ที่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปข้างบ้านเลย
โอเค
ไม่ ไม่ ไม่
อร่อยไหมคะ
ขอดูโทรศัพท์ได้ไหมคะ
อร่อยไหมคะ แซ่บหลายไหม
จะพูดได้ไหม ผมกำลังกินข้าวกับบาย
<laughs>
ขอขอขับหน่อย
อ่าบ๊ายบายก่อนเลย อย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไร โดนพูดบ้าเบา
แล้วก็หนู
<laughs> อย่าลืมเลยคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
โอ้ย